ตอนนี้ครับเราอยู่ในรายการ
มา
Final Gamer นะผมไม่ใช่นะ เอ็ม ซี จี ที วี นะผมตอนนี้เราก็มา battle โปเกมอนในเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่าเซิร์ฟ
จุดจุดจุด
สปิริตโปเกมอน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมา
สปิริต
อย่าเลยก็ต้นก็ตัวเยอะเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณทีนะครับผมกับคุณลุยครับผมวันนี้เราก็จะมาแข่งโปเกมอนไฟกัน
มา เฮ้ย
เอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัด
นะผม
เฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยเราเราเราต้องทำคลิปใน
ดี
YouTube ไงคลิปใน YouTube หมาสู้กันใช้ท่าดึกดื๋ย
โอเคครับ เริ่มกันได้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยโปเกมอนครับ
ไททันฉันเลือกนาย
ค้างค้างค้างเลย
โอเคครับ
เอา
สู้กันแล้วครับผม โอ้โห
กูจะแพ้กูแพ้แน่แพ้แน่แน่
ขออภัยเรื่องโปเกมอน bug bug สี โอเคสู้กันเลยครับ
ฟัดโรด้า อื้อ
<laughs> ตอนนี้ก็คุณลุยก็ตายไปหนึ่งตัวเลย
ตาย ไอ้จิ๋วเอาไอ้จิ๋วออกไป
ตอนนี้ก็ถือว่ายี่สิบนะครับผม ดูครับ ดูครับเบอร์ยี่สิบสามครับผม
ต่อ
ได้
วิกจู
พี่กระจุ
วุดลุตอ
ไฟ วิกจูช็อตไฟฟ้าใส่โวล
เป็นฟันโล โอลิโอ
ไฟฟ้าใส่โวล
นั่นมังกร
เอ๊ะ เอ้ย damage ได้แล้วดับ เอ้ยนี่เรียบร้อยชุด
เอือตายเรียบร้อย
อื้อ
จบ
ครับ จบเกม
จบครับจบจบคลิปเพียงเท่านี้
จบพีเกมนี้ครับ สวัสดีครับ